ผมกลับมาละลืมอัดคลิปลน อ่า ดี เอ็ม บี คิว เดี๋ยว โอเคแล้วก็ โอ้เยอะเกิน แล้วก็ซื้อนี่ แค่นี้แค่นี้เลย เราสร้างปราสาท นานบอกเลย ใครเบื่อข้ามได้นะผู้ชม ผมไม่ว่า ปะ เลมอนมาห้าร้อยมาขุนนานนาน ขุนนานมาก อ๋อ เอ่อที่ผมบอกว่านานไม่ใช่เพราะอะไรนะผู้ชม ผมจะต้องทำทั้งสองฝั่งเลย ก็จะเป็นทางขึ้นเนาะเล่นออบบี้ ก็ปกติดีกว่านะ เนี่ยแบบนี้ เนี่ยแบบนี้ ตรงนี้ก็ออกมาทางนี้ตรงนี้ไม่ต้องสร้างหรอกมั้ง ตรงนี้ต้องสร้าง ให้ผมสร้างเสร็จก่อนนะแล้วค่อยมาเล่น แล้วก็ โอเค เสร็จละ ตรงนี้ก็ขึ้นยากอะ ลงได้ ขึ้นได้ แบบมันแบบนี้พอละมั้ง ด้านบนนี้ก็จะเป็น ทางไปตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ พัง ไม่เป็นไร ผมสร้างใหม่ให้ พังแล้วทำไม ฉันจะสร้างใหม่ให้ ผมได้ประมาณนี้ละ แค่สี่นาทีผมได้แค่เนี้ยท่านผู้ชม ลองคิดดูถ้าผมทำทั้งทั้งหมดอะ คงนานอะ ฮะทำไมตรงนี้มันเต็มมันไม่เหมือนกันอะ โอเคท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จบเพียงแค่ตรงนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะ อัดแค่ห้านาทีนี่แหละเดี๋ยวทำ part สองต่อ
กดไลค์กด sub ด้วย